ชี้มวยชอบศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์นะครับประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีก็ สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ครับหวานฉ่ำระยำใจกันไปเลยนะครับสำหรับศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่หนึ่งนะครับชี้มวยชอบก็ชอบไปที่ทางด้านเจ้ากล้องสนั่นก็เก็บตังค์ครับหวานฉ่ำระยำใจนะครับตื้นๆก็ยัดไปยัดไปนะ ชี้มวยชอบคู่ที่สองนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีก็สรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์การชนะอยู่ที่ทางด้านเจ้าเกาะเต่าโกลิตะมวยไทยนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับรองให้หายสงสัยกันไปเลยอเล็กจิตเมืองนนท์ของซอเอจิตเมืองนนท์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับหวานฉ่ำระยำใจส่วนมวยรอบปูนเสือคู่เอกนะครับหวานฉ่ำระยำใจไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะครับเสือตัวที่ ยี่สิบสี่ ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะครับสั้นๆง่ายๆแต่ได้ตังค์นะครับตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับคำพูดมากมายฟังเป็นครึ่งชั่วโมงมวยตายก็แพ้อยู่ดีจ่ายเขาอยู่ดีครับเอากันแบบตรงไปตรงมานะครับวันนี้จัดให้เหมือนเดิมเลยส่วนมวยวันนะครับมวยวันก็มีได้มีโดนครับแนวทางชี้มวยชอบก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีได้มีโดนนะมวยสิบหกคู่เนี่ยถ้าฉันเข้าทุกคู่นะครับใครเขาจะให้ฉันเล่นด้วยล่ะเอาแบบกันตรงไปตรงมาครับนะผู้ใหญ่สำหรับวันนี้ครับไปกันที่ศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์นะครับก่อนที่จะไปเนี่ยฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องชี้มวยชอบแล้วก็เพจ Facebook ชี้มวยชอบไปด้วยนะและถ้าหากนะผู้ใหญ่ท่านใดที่รักมวยเชียร์มวยชอบเล่นมวยและต้องการหาสถานที่ติดปลายนวมที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ แอท จี โอ ดี แปดเก้า มีแอดนำหน้าด้วยนะสมัครเข้ามาแล้วนะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มฟังภาคหูครับสามยกห้ายกส่งข้อมูลมวยทุกคู่ทุกรายการส่งเลยราคาก่อนชกส่งสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นหาเปอร์เซ็นต์การชนะจากทีมงานชี้มวยชอบครับเรียกได้ว่าครบจบทุกวงการครับเหมาะสำหรับเกจิซือแปะมวยไทยทุกท่านวันนี้ไปกันที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับตังนายกโก้หนองแบนจะพบกับทางด้านเจ้าเพชรอาเซียนเกียรติเพชรเดชานะครับเจ้าตังเนี่ยมวยรุ่นพี่ครับอายุ สิบเก้า ปีนะสไตล์การชกในมวยเข่าครับซ้อมที่บ้านนะครับสำหรับตังเนี่ยสไตล์การชกของตังครับเรียกได้ว่านอกได้ในมีครับเข่าในเหนียวแน่นเลยสองไฟหลังนี่ชนะน็อกคู่ชกมาโดยตลอดแต่ไฟนี้เจอของแข็งครับเจ้าเพชรอามีนก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับสองไฟหลังนี่ก็ชนะมาสองไฟติดๆเหมือนกันครับไปชนะเจ้าสะเก็ดดาวเพชรพรหมคุณมวยไทยแล้วก็ไปชนะเจ้าเทพไทยมานพมวยไทยยิมนะครับเรียกได้ว่าสูงยาวสาวกรี๊ดนะครับทางด้านเจ้าเพชรอามีนนะเอาละเรทเปิดมาตังต่อสิบเก้าครับคู่นี้ชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรอามีนเกียรติเพชรเดชาครับเข้ารองไปก่อนเลยมีราคาก็แต่งตัวเอานะช่วงนี้นะครับมวยวันจันทร์เนี่ยให้เล่นซื้อขายนะอย่าไปเล่นแช่เล่นฝังนะครับเล่นแช่เล่นฝังเนี่ยได้ควักตังมาก็เยอะแล้ว เราไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเจ้าเพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวารีจะพบกับเพชรตะวันสิทธิ์ปากล้องนะครับเจ้าเพชรใหม่คนนี้ครับเป็นมวยรุ่นเพื่อนกันเลยทีเดียวอายุสิบหกปีเท่ากันนะครับส่วนสูงนี้ก็จะเสียเปรียบเล็กน้อยครับสำหรับทางด้านเจ้าเพชรตะวันเนี่ยจะสูงกว่านะครับทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยนะครับเจ้าเพชรใหม่จะดูได้เปรียบนะครับชกมากกว่าประมาณสิบกว่าไฟนะซ้อมที่ค่ายซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์นะครับสำหรับทางด้านเจ้าเพชรใหม่นะครับคู่นี้นะครับชี้มวยชอบชอบมากๆเลยสำหรับทางด้านเจ้าเพชรใหม่เนี่ยฟอร์มสดฟอร์มแรงฟอร์มดีจะมีแผลฟอร์มสดหรือเปล่าวันนี้นะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเพชรตะวันครับเพชรตะวันคนนี้ครับเป็นมวยรุ่นเพื่อนเลยนะอายุเนี่ยสิบหกปีเท่ากันเลยครับชกมาแล้วนี่ก็ยี่สิบไฟนะครับสไตล์การชกนี่ก็เป็นมวยเข่าครับบูดุดันอันตรายเลยคู่นี้นะครับพลิกไปพลิกมาแน่นอนครับแต่ต้นๆเนี่ยเบียดเบียดยันยันเนี่ยไม่ต้องไปรีบนะครับรอเบียดเบียดยันยันเข้าเพชรใหม่ไปเลยนะครับคู่นี้ชี้มวยชอบไปเลยละกันคู่นี้ชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวารีครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนฉันมานะเราไปต่อกันที่คู่รองน้องคู่เอกช่วงที่หนึ่งนะครับดาวิดอาหมิงมวยไทยจะพบกับวัชรพลไรซิ่งมวยไทยนะครับดาวิดเนี่ยเป็นมวยรุ่นน้องครับอายุสิบเจ็ดปีนะส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับชกมาแล้วนี่ก็สี่สิบกว่าไฟทางด้านสไตล์การชกครับตัวนี้เป็นมวยบูครับบูบ้าระห่ำเดือดเลยเตะขาเจาะยางขว้างกระจกอะเรียกได้ว่าได้ยินเสียงระฆังเนี่ยเดินเข้าหาเลยครับสำหรับดาวิดนะครับไฟล่าสุดนี่ก็ไปแพ้น็อกให้ทางด้านเจ้ากรุงไทยทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับสั้นๆนะครับวัชรพลไรซิ่งมวยไทยวัชรพลคนนี้ครับกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยดีกว่าทางด้านเจ้าดาวิดแน่นอนครับอายุยี่สิบปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเลยสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยเข่าครับนอกได้ในมีครับบูดุดันอันตรายเลยวันนี้ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยดีกว่าดาวิดแน่นอนครับแต่ไฟล่าสุดนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีไปพลาดหลับให้ทางด้านเจ้าบัลลังก์เงินอยุทธชัยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เอาละครับไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่นี้ชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าวัชรพลไรซิ่งมวยไทยนะครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนฉันมาได้นะเราไปต่อกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการวันนี้ครับสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวจะพบกับทางด้านเจ้ากล้าศึกสอสมาคมกล้าศึกฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าฉลามเงินก่อนเลยครับมวยรุ่นพี่นะครับมวยคู่นี้นะครับเป็นมวยรุ่นพี่ใกล้ๆเคียงกันเลย สิบเจ็ด สิบแปดอ่ะกำลังสดเลยครับร่างกายเนี่ยการผ่านมวยกระดูกมวยเนี่ยสูสีคู่ขี้กันเลยครับสไตล์การชกนะครับเจ้าฉลามเงินนี่เป็นมวยซ้ายครับส่วนกล้าศึกเนี่ยตัวนี้เป็นมวยขวาครับขวาเข่าในเหนียวแน่นซ้ายนี่ก็ครบเครื่องเลยสำหรับทางด้านทั้งคู่นะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าฉลามเงินครับสถิติไฟล่าสุดนี่ก็ไปชนะเจ้ายอดบุญนำชอห้าพยักมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับเราไปต่อกันที่ทางด้านเจ้ากล้าศึกครับกล้าศึกคนนี้ครับ สองไฟหลังเนี่ยเรียกได้ว่ามีแพ้มีชนะครับแต่ไฟล่าสุดเนี่ยเรียกได้ความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมเลยครับไปชนะมวยซือแปะครับชนะเจ้าพันลำสอสมหมายมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เอาละครับไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคำพูดมากมายมวยตายก็เท่านั้นแหละนะครับเอาละคู่นี้ชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้ากล้าศึกสอสมาคมนะครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนนะมวยฉันชอบฉันเล่นฉันชี้ให้ฉันไม่ชอบฉันก็ไม่เล่นฉันก็ไม่ชี้นะครับคิดต่างก็กดตรงข้ามไปนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวนี้ชี้มวยชอบชัดเจนตรงไปตรงมาครับไม่ต้องหมุนสาวกันเลยทีเดียว วันนี้นะครับออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนครับด้วยความหวังดีจากชี้มวยชอบขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี ต่อไปสวัสดีครับ